ไปเรื่องนึงฮะเรื่องนี้นะฮะอาจจะทำให้คุณผู้ชมน้ำตาซึมได้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณครูคนหนึ่งนะฮะคือว่าอยากจะไปเยี่ยมผู้ปกครองของนักเรียนนะครับแต่ว่าเด็กนักเรียนบอกว่าคุณครูอย่ามาเลย
งง งงเลยอะ ค่ะ
ทางมันลำบากนะ
อุ๊ยเป็นใจเราเฮ้ยน้องมีอะไรปิดบังเปล่า
ใช่
น้องมีอะไรปิดบังทำอะไรที่บ้าน
ใช่ ไม่อยากให้เจอผู้ปกครองหรือเปล่าคุณครูก็คิดแบบนี้นะฮะสุดท้ายภาพการเดินทางเป็นแบบนี้ครับลองชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
การเยี่ยมบ้านครั้งนี้ทำให้ครูน้ำตาซึมจริง วันนี้เราไปเยี่ยมบ้านนักเรียนเด็กคนนี้ เขาไม่ยอมให้ครูขี่รถไปเอง ด้วยความที่เขาเป็นห่วงแหละ เขาบอกว่าทางมันลำบาก เขาก็อาสาเอารถของตัวเองเนี่ยพ่วงครูไป ทุกคนดูเส้นทางดิ
พ่วงครูไปอะ
มันไม่ใช่ทางที่ปกติเลยอะขึ้นเทิกแล้วแบบ
คือครูซ้อนไป
ทางก็ลาดชัน ถนนไม่ดีอะตอนนี้เป็นถนนเส้นเดียว ต้องผ่านสะพานไม้ที่เขาทำขึ้นมาเอง ซึ่งเส้นทางเนี่ย มันอ้อมรอบเขาเลย มันอยู่ริมเขาอะซึ่งมันเป็นหน้าผา อาจจะตกได้แล้ว
โอ้แต่บรรยากาศดีจังเลยอะ
คิดดูทุกวันที่เขาต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าด้วยเส้นทาง
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิครับ สุดท้ายนักเรียนบอกว่าถ้าเกิดคุณครูอยากไปจริงๆเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ให้และให้คุณครูซ้อนไปดีกว่าเพราะว่ามันลำบากจริงๆนะครับไม่ยอมให้คุณครูขี่ไปนะฮะคุณครูก็เอาคลิปนี้มาแชร์นะครับบอกว่านักเรียนน่าสงสารมากนะครับดูการเดินทางที่ต้องเดินทางทุกวันสิดูความเป็นอยู่สินะฮะเส้นทางไม่ปกติเลยนะครับมีทั้งขึ้นเนินมีทั้งทางลาดชันถนนก็แบบว่าไม่ได้ลาดยางนะครับเป็นถนนเส้นเดียวนะฮะต้องผ่านสะพานไม้ที่เห็นอันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านทำกันเองด้วยนะฮะคุณครูบอกว่าโอ้โหเส้นทางมันต้องอ้อมเขาอยู่ริมเขาติดหน้าผาสงสารเหลือเกินพอนึกภาพว่านักเรียนตัวเองต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อเดินทางมาเรียนทุกวัน
เนาะแต่
โอ้โห
ไม่รู้สิถ้าไม่ได้คนมองว่าติดสังคมหรือติดความหรูหรามากมายถ้ามองในอีกแง่นะ วิวสวยมากเลยพี่
มันเป็นสุขนิยมถ้าหากว่าคุณชอบแบบนี้
วิวสวยมากเลยอะ
นะครับแต่ว่าคือถ้าเกิดในแง่ว่าอ่ะเด็กนักเรียนคนหนึ่งต้องเดินทางไปกลับแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
เพื่อมาเรียนหนังสืออย่างเงี้ยคุณครูเขาก็สงสารนะเนาะ
แล้วตอนกลางคืนก็น่าจะเดินทางไม่ได้เนอะพี่เนาะอย่างเงี้ย
ไม่ได้อันตรายมากไม่มีไฟหรอก
อันเนี้ยกลางวันน่าจะพอได้แหละแต่กลางคืนก็ไม่น่าจะได้
นะฮะ เนี่ยคือจะบอก น้องๆหนูๆนะครับที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ยังส่งเรียนได้อะสุขสบายนะเอาจริง
อืม จริงจริงจริง
เนี่ยดูเขาลำบากนะเขาต้องพยายามไปเรียนนะลูกนะ
เนาะบางทีเด็กในเมืองมันมีคนเคยเอาข้อความบางอย่างมาให้อ่านแบบนี้เด็กในเมืองจะชอบบ่นว่าเฮ้ยเรียนมันยุ่งยากการเดินทางก็ลำบากปวดหัวจังเลยไม่อยากเรียนหนังสือเนี่ยแต่ย้อนกลับไปเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดอะริมเขาในป่าอย่างเงี้ยเขาลำบากกว่าหนูเยอะเลยลูกเอ้ยแต่เขายังใฝ่อยากเรียนเขาต้องการคุณครูที่ดีๆไปสอน่เขาต้องการโรงเรียนดีๆต้องการอุปกรณ์การเรียนดีๆเพื่อเอาวิชาไปใช้ในอนาคต
อืม อืม ใช เอาจริงนะคนที่ยังมีโอกาสเรียนอยู่นะครับแล้วก็ที่บ้านส่งเสียให้เรียนได้ตั้งใจเรียน
อืม
ตั้งใจเรียนฮะ ความรู้เนี่ยมีผลกับคุณในอนาคตบอกเลย
แล้วเด็กสมัยนี้บางทีก็จะคิดว่าอ้าวเดี๋ยวนี้โซเชียลเห็นไหมคนไม่ได้เรียนจบสูงก็ประสบความสำเร็จได้ไม่เห็นจะต้องเรียนเลยอย่างน้อยเราก็ไปหาเส้นทางที่เราชอบแล้วเราก็ทำอาชีพที่เราสำเร็จได้นี่นาแต่รู้ไหมจริงๆแล้ววิชาหรือว่าการไปเรียนหนังสือมันเป็นการปรับทัศนคติเป็นการปรับพื้นฐานจิตใจและการใช้ชีวิตพื้นฐานเหมือนกันนะพี่
ครับ ไม่ใช่ทุกคนที่
มันสอนวิธีคิดนะ
จะประสบความสำเร็จจากการอย่างที่น้องชมพู่เล่ามาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะเรียนนะฮะคอร์สออนไลน์กับน้องชมพู่นะครับ
ใช่ ไม่ได้สอน ไม่ได้สอนไม่ได้สอน ไม่ต้องทักมาไม่ได้สอน
อ๋อเหรอนึกว่าสอนพวกประสบการณ์ชีวิตไม่นะ
จ้า ดิฉันสอนทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวตอนนี้ จริงๆ
เอาจริงนะตั้งใจเรียนนะครับนะฮะเห็นคนที่เขาลำบากกว่าเราเราก็ดูเอาไว้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ